สวัสดีครับผมออโต้ TheGhost นะครับผมวันนี้ผมจะเอาเรื่องที่มีคนมาฝากเล่านะฮะเรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อว่าเรื่องเอากูลงไปหน่อยเป็นเรื่องเล่าของคุณเป้นะครับผมเรื่องนี้ต้องย้อนไปประมาณสักเกือบสิบปีก่อนฮะคุณเป้เล่าว่าเหตุการณ์นี้คุณเป้จำได้ดีมากตอนนั้นคุณเป้อายุประมาณสักสิบขวบกว่าๆเท่านั้นเองฮะด้วยความที่บ้านของคุณเป้นะอยู่สุโขทัยเป็นอำเภออำเภอหนึ่งเต็มไปด้วยสวนผลไม้มีทั้งต้นมะม่วงละมุดกล้วยและแน่นอนมีต้นมะปรางด้วยนะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศเย็นลงแล้วและที่สำคัญนะเป็นช่วงที่จิ้งหรีดออกมาหากินกลางคืนซึ่งแน่นอนมันเป็นช่วงที่ผมกับอาเขยออกไปหาจิ้งหรีดกันคืนนั้นเสียงจิ้งหรีดร้องดังระงมไปทั่วสวนเลยฮะพวกเราถือไฟฉายแบตเตอรี่แบบคาดหัวคนคนละอันเดินหาจับไปเรื่อยๆจากสวนหนึ่งไปอีกสวนหนึ่งเราเดินลึกเข้าไปจนไม่รู้ว่าสวนใครเป็นสวนใครละเดินไปเรื่อยๆจนถึงสวนหนึ่งที่นี่ดูแปลกตาจากที่อื่นมากบรรยากาศดูแปลกๆมันเงียบเกินไปทั้งทั้งที่มีเสียงจิ้งหรีดดังระงมแต่ผมหารูจิ้งหรีดไม่เจอหญ้าก็รกมากจนถึงหัวเข่าเหมือนไม่มีคนมาดูแลเลยแล้วผมก็เจอต้นมะปรางต้นใหญ่ต้นหนึ่งมันดูเก่ามากขนาดลำต้นอายุอานามประมาณหลายสิบปีเสียงจิ้งหรีดตรงนั้นยิ่งดังเข้าไปใหญ่มากผมกับอาเขยเดินเข้าไปในต้นมะปรางส่องไปจนถึงจิ้งหรีดตามปกติแต่จู่ๆมันมีเสียงจ้วบจ้วบเสียงกิ่งไม้สั่นแรงเหมือนมีอะไรเขย่าทั้งทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยแม้แต่นิดเดียวผมหยุดชะงักรีบส่องไฟขึ้นไปดูต้นไม้แต่ไม่มีอะไรอาเขยกระซิบเบาๆกับผมว่าเฮ้ไปกันเถอะผมพยักหน้าและค่อยเดินก้าวถอยหลังออกจากต้นไม้แต่ยังไม่ทันพ้นเงาต้นมะปรางฮะเสียงดังตุบเสียงหนักอะไรบางอย่างร่วงลงมาข้างหลังของพวกเราผมสะดุ้งเฮือกเลยฮะรีบหันส่องไฟไปดูแต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยทั้งที่เสียงนั้นมันหนักแน่นมากเหมือนมีอะไรสักอย่างที่ร่วงมาบนพื้นแรงๆแต่ว่าหญ้าตรงนั้นกลับไม่ยุบเลยผมเริ่มใจไม่ดีแล้วอาเขยของผมก็เหมือนกันสบตากันแบบรู้กันฮะแล้วกำลังจะวิ่งออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดแต่ก่อนที่จะก้าวออกมามีเสียงดังเฮือเอื้อเอื้อเสียงมันคนที่กำลังจะขาดอากาศหายใจเสียงมันคนกำลังจะดิ้นทุรนทุรายฮะเหมือนกำลังจะทำอะไรสักอย่างผมกับอาเขยส่องไฟขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งบนต้นมะปรางนะฮะและพอส่งไปแค่นั้นแหละผมสะดุ้งฮะกับสิ่งที่ตัวเองเจอแบบเต็มเต็มตามากมันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโหนตัวตรงเตงอยู่ตรงกิ่งมะปรางเธออายุราว สามสิบถึงสี่สิบ ปีใบหน้าอืดบวมตาเหลือกจนแทบทะลักออกมาจากเบ้าลิ้นจุกปากตัวกระดุกกระดิกไปมาสองมือเหมือนกำลังจะกำเชือกแน่นๆเพื่อพยายามที่จะดึงออกมาขาของเธอสั่นสะบัดไปสะบัดมาเหมือนกำลังทรมานอย่างหนักผมยืนตัวแข็งหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดเหงื่อเย็นไหลทั่วหลังสักพักหนึ่งฮะทุกอย่างมันหยุดนิ่งเหมือนโดนมนต์สะกดแต่ทันใดนั้นเองเธอก็ถลนตามามองผมกับอาเขยแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเอากูลงไปหน่อยแล้วก็เสียงหัวเราะดัง เสียงเหมือนสะใจฮะที่ได้หลอกเราเสียงหัวเราะนั้นมันก้องมากฮะในในหัวใจมันทำให้ความเย็นจะเยือกจนผมเนี่ยขนลุกซู่ไปทั้งตัวแต่ยังไม่จบฮะผู้หญิงคนนั้นก็ตะโกนขึ้นมาอีกว่าถ้ามึงไม่ช่วยกูเดี๋ยวกูจะลงไปเองก็ได้อยู่ๆร่างนั้นก็โดดลงมาตุ๊บฮะลงมาจากต้นไม้เสียงกระแทกบนพื้นสนั่นมากผมกับอาเขยไม่รีรออะไรทั้งนั้นฮะเราตั้งสติได้ก็วิ่งสุดชีวิตวิ่งไปคิดวิ่งไปคิดไปว่าสิ่งที่เราเจอมันคืออะไรพอพ้นต้นมะปรางแค่นั้นละฮะเราวิ่งไปถึงบ้านสภาพของแต่ละคนตกใจหน้าซีดเหือตัวสั่นไปหมดรีบคว้าพระเครื่องมาห้อยแล้วก็นอนข่มโปงจนเช้าฮะพอผมตื่นมาพร้อมอาการไข้อย่างหนักมากพอย่ามองหน้าผมกับอาเขยแล้วก็ถามไปว่าไปทำอะไรกันมาถึงเป็นสภาพแบบนี้ผมเลยเล่าทุกอย่างให้คุณยายฟังยายก็พอฟังจบปุ๊บก็ถอนหายใจยาวก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าก็ไม่แปลกนะแปลงนั้นนะไม่มีคนดูแลมานานแล้วเจ้าของที่ตายไปแล้วพอถามไปถามมาเจ้าของที่ที่นั่นคือผู้หญิงที่เราสองคนเจอเมื่อคืนนี้ย่าบอกว่าเธอผูกคอตายที่ต้นมะปรางต้นนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็ไม่เคยไปเหยียบสวนแปลงนั้นอีกเลยและทุกครั้งที่ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงมมันก็ทำให้ผมนึกถึงเสียงกระซิบเย็นๆของยายคนนั้นเสมอเรื่องนี้ฮะเป็นเรื่องหลอนเรื่องหนึ่งที่คุณเป้ได้มาฝากเล่ายังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมออโต้ TheGhost ด้วยนะครับ